สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวสั้นแมนยูครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปด้วยนะครับผม ข่าวแรกเรามาดูข่าวจาก Manchester Evening News ก่อนนะครับ เป็นข่าวของราฟาเอล วารานนะครับ ที่รายงานอาการบาดเจ็บของราฟาเอล วารานนะครับ โดยที่ Manchester Evening News นะ รายงานว่าจังหวะที่ราฟาเอล วารานล้มไปนอนกองกับพื้นนะครับ เป็นเพราะความอ่อนล้าเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่มีอาการบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้นนะครับผม และก็คาดว่าราฟาเอล วารานจะสามารถฟิตทันกลับมาเล่นในเกมที่ดวลกับวูฟแฮมตันในนัดส่งท้ายปีได้นะครับ ก็ขอให้ราฟาเอล วารานฟิตทันกลับมาโดยเร็วนะครับผม ส่วนข่าวต่อมาจะเป็นข่าวที่ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องต่อสัญญาของ สี่ นักเตะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเป็นการใช้ออปชั่นต่อสัญญา หนึ่ง ปีนะครับ โดยที่ The Athletic นะครับรายงานว่ามีนักเตะหนึ่งคนนะนั่นก็คือเฟสนะครับ ยังไม่ได้การันตีว่าจะต่อสัญญาระยะยาวหลังจากใช้ออปชันนี้ไปแล้วนะ โดยที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดใช้ออปชันขยายสัญญา หนึ่ง ปีกับเฟสเพื่อที่จะหาทีมให้เฟสที่จะย้ายไปนะครับผม ข่าวก็ประมาณนี้นะครับ ฟังหูไว้หูนะครับ เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปเรื่องเฟสนะครับผม และต่อมาเรามาคุยถึงเรื่องสกอตแม็กทอมิเนนะครับ ซึ่งสกอตแม็กทอมิเนนะครับได้ให้ข่าวว่าเขาได้ส่งข้อความไปบอกลิซันโดมาร์ติเนสนะครับเพื่อแสดงความยินดีกับลิซันโดมาร์ติเนสนะครับที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะ และลิซันโดมาร์ติเนสก็ได้ตอบกลับมาว่า หลังจากที่ลิซันโดมาร์ติเนสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้แล้วนะลิซันโดคนนี้อยากจะกลับมาคว้าแชมป์กับสกอตแม็กโทมิเนให้ได้เยอะๆนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดีเยี่ยมของทั้งสองคนเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูข่าวของอีริกเทนฮากบ้างนะครับ โดยที่อีริกเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการดึงตัวลิซันโดมาร์ติเนสจากอาแจ็กมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่ามันยากหรือมันง่ายแค่ไหนนะ โดยอีริกเทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมมีช่วงเวลาที่ดีที่นั่นและเราก็สร้างทีมร่วมกันกับลิซันโดมาร์ติเนสและเราก็ทำให้อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมกลายเป็นทีมระดับท็อปของยุโรปได้ แต่ตอนนั้นลิซันโดต้องการย้ายทีม ถ้าเราไม่ดึงตัวเขามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็อาจจะไปที่อาร์เซนอลก็ได้ และในวันหนึ่งลิซันโดมาร์ติเนสเขาได้เข้ามาคุยกับผม และก็บอกว่าโค้ชฟังผมนะ ยังไงผมก็จะต้องไปจากอาแจกและผมก็จะสามารถเซ็นกับอาร์เซนอลได้แล้วในตอนนี้ แต่ถ้าโค้ชต้องการให้ผมย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโค้ชผมก็พร้อมที่จะไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่ลิซันโดบอกกับผม และผมก็ดึงตัวเขามาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของอีริกเทนฮากนะครับผม และอีริกเทนฮากก็ยังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการที่นักเตะต้องไปเล่นทีมชาติในศึกฟุตบอลโลก สอง พันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับว่าหลังจากที่นักเตะทั้งหมดกลับมารวมตัวกันที่สโมสรแล้วจะเกิดปัญหาหรือว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับโดยเทนฮากได้บอกว่าผมได้เห็นพัฒนาการของทุกคนนะครับในการเล่นฟุตบอลโลกแต่เป้าหมายแรกก็คือการทำให้ทุกคนกลับมาเข้าขารู้ใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเพราะหลังจากฟุตบอลโลกนักเตะแต่ละคนมาจากสไตล์การเล่นและระบบการเล่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราได้เห็นแล้วในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนตุลาคมหลังจากนักเตะกลับมาจากเล่นทีมชาตินั่นคือปัญหาสำคัญของเราเลยเมื่อกลับมาจากโปรแกรมทีมชาติเราเล่นในแบบอื่นเราไม่ได้เล่นในระบบของเราเพราะเราต้องการเล่นโดยสไตล์ที่เน้นคุมเกมและเปิดเกมรุกเข้าใส่คู่แข่งแต่คุณจะเห็นได้ชัดว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้มีหลายทีมที่เน้นเกมรับรอคู่ต่อสู้บุกเข้ามาแล้วก็ใช้โอกาสนั้นในการโต้กลับ และเราได้ผู้เล่นกลับมาก็จริงแต่พวกเขาอยู่ในบรรยากาศที่แตกต่างออกไปเป็นเวลาถึงหกสัปดาห์พวกเขาต้องปรับตัวแล้วก็ปรับการเล่นในสไตล์ของเราเรียนรู้กฎเรียนรู้ระบบแนวทางของเราเพราะนี่คือกีฬาที่เล่นเป็นทีมทั้งสิบเอ็ดคนต้องเล่นในรูปแบบเดียวกันนี่ก็คือคำสัมภาษณ์ที่อีริกเทนฮากได้บอกว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากศึกฟุตบอลโลกนะครับ นั่นก็คือการที่นักเตะเล่นในหลายสไตล์ในแต่ละทีมชาตินะครับมันจะทำให้เวลานักเตะกลับมารวมตัวกันแล้วมันจะเล่นคนละสไตล์นะครับถ้าเราดูในฟีฟ่าเดย์มันก็คือนักเตะไปเล่นทีมชาติประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากกลับมาแล้วก็ยังเล่นไม่เข้ากันอันนี้คือไปเล่นทีมชาติตั้งหกสัปดาห์แล้วกลับมาแล้วมันก็มีปัญหาเดิมแน่นอนครับนั่นก็คือนักเตะต้องปรับตัวให้กลับมาอยู่ในสไตล์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่อมาเรามาที่เกมการแข่งขันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์นะครับในศึกคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับโดยที่ในเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ใช้นักเตะตัวจริงผสมกับนักเตะตัวสำรองนะครับผมผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นมาร์ตินดูบราฟกานะครับเซนเตอร์แบ็กจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลฟยืนคู่กับคาเซมิโร่นะครับผมส่วนแบ็กซ้ายจะเป็นไทเรลมาเลเซียแบ็กขวาจะเป็นอารอนฟานบิสซาก้านะครับกองกลางตัวรับจะเป็นสกอตแม็กทอมมิเนยืนคู่กับคริสเตียนอิลิกเซนนะครับกองกลางตัวรุกเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสส่วนปีกซ้ายจะเป็นมาคัตแรชฟอร์ดปีกขวาจะเป็นอเลฮันโดกานาโชนะครับกองหน้าเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับผมและหลังจากที่เริ่มเกมมาได้สองนาทีนะครับเบอร์ลี่ก็ได้โอกาสก่อนนะครับจากลูกโหม่งของแอสลีย์บาร์นะครับแต่ว่าบอลก็หลุดออกนอกกรอบไปนะครับผมและต่อมาในนาทีที่เจ็ดนะเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างนะครับได้โอกาสจากอเลฮันโดกานาโชนะครับที่หลุดเดี่ยวไปยิงนะครับแต่บอลก็ติดขาของผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่ออกไปนะครับผมถัดมาในนาทีที่สิบห้านะครับเป็นอีกครั้งที่อเลฮันโดกานาโชนะครับได้โอกาสหลุดมาทางฝั่งซ้ายนะครับแต่ก็ทำบอลปิ้นออกหลังไปนะครับและในนาทีที่ ยี่สิบหก นะครับความพยายามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ผลนะครับเมื่ออารอนฟันบิซาก้านะครับวิ่งมาทางฝั่งขวาแล้วก็ตวัดบอลจากลูกเปิดของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็คอสบอลจังหวะเดียวเข้าไปให้คริสเตียนอิลิเซนยิงเข้าไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกนำเบอร์ลี่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากโดนขึ้นนำนะครับในนาทีที่ สามสิบสาม เบอร์ลี่ก็ได้โอกาสลุ้นประตูอีกครั้งนะครับจากลูกยิงของมานูเอลเบนสันนะครับที่โยกหลอกวิกตอร์ลินเดเลิฟด้วยซ้ายแล้วก็หักเข้าไปยิงด้วยขวานะครับแต่บอลก็หลุดเข้าข้างตะข่ายออกไปนะครับผม และหลังจากนั้นในนาทีที่ สามสิบเจ็ด นะครับแมนยูก็เกือบพลาดเสียประตูอีกครั้งนะครับเมื่อมาร์ตินดูบับก้านะครับพยายามที่จะเล่นบอลด้วยเท้านะครับแต่ก็จับบอลพลาดในจังหวะนั้นนะครับทำให้เจ้าตัวต้องวิ่งกลับไปเอาบอลนะครับทำให้บอลเกือบเข้าประตูตัวเองไปนะครับ และต่อมาอีกสองนาทีในนาทีที่ สามสิบเก้า นะครับอองโตนี่มักซิยาวก็มีโอกาสพลิกยิงด้วยซ้ายที่หน้าเขตโทษของเบอร์ลี่นะครับแต่ก็เป็นผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่นะครับที่ปัดบอลข้ามคานออกหลังไปนะครับผม ทำให้จบครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเป็นฝ่ายนำเบอร์ลี่อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหลังกลับมาเล่นครึ่งหลังในห้านาทีนะครับนาทีที่ห้าสิบครับสกอตแม็กทอมิเน่ก็มีโอกาสยิงอยู่นอกกรอบเขตโทษนะครับจากลูกไหลบอลมาของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับแต่สกอตแม็กทอมิเน่ก็ทำได้ไม่ดีครับทำให้ลูกบอลหลุดออกนอกกรอบเขตโทษไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยนะครับต่อมาในนาทีที่ห้าสิบหกมาคัสแรชฟอร์ดได้โอกาสเลี้ยงบอลจากเขตโทษตัวเองนะครับแล้วก็สามารถทำประตูที่สองให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับโดยที่มาคัสแรชฟอร์ดนี้เลี้ยงบอลจากฝั่งตัวเองทางกาบขวานะครับแล้วก็หลบผู้เล่นของเบอร์ลี่ สามถึงสี่ คนนะครับแล้วเข้าไปยิงเสียบเสาสองไปอย่างสวยงามครับผมทำให้ในเวลานี้แมนยูออกนำเบอร์ลี่ไปสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับและถึงในนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับเบอร์ลี่ก็เกือบได้ประตูตีไข่แตกนะครับจากดาโก้ชูรินอฟนะครับโดยที่ดาโก้ชูรินอฟนะครับได้โอกาสหลุดเดี่ยวไปดวลเดี่ยวต่อเดี่ยวกับมาติดูบับก้านะครับแต่ก็ยิงบอลหลุดออกนอกเสาสองไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับผมหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ผลัดกันเล่นเกมรุกและก็เกมรับนะครับจนถึงนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับแมนยูก็ได้โอกาสยิงฟรีคิกโดยที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับจะเป็นคนสังหารนะครับแต่บรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ทำได้ไม่ดีพอนะครับยิงบอลข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับเวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับจบเกมทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปได้นะครับส่วนนักเตะที่ได้ Man of the Match ในนัดนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือมาคัสแรชฟอร์ดผู้ที่ทำประตูที่สองให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้นะครับผมและนี่ก็คือข่าวสั้นแมนยูในวันนี้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับและในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม